งด spoil นะครับ
ช่วยด้วย
งด spoil งด spoil
โอ้เฮ้ยไอ้เช็คแบกเราไปแล้วเหรอ โอ้แย่แล้วเว้ย
ทำไมจริง
ไม่แต่ตอนจบเราตอนจบเราชนะแล้วเราก็ไปโผล่ประตูเหี้ยไม่เหรอคาตาคูมคลับเฮาส์
เปล่าเปล่า คือมันมีคนไอ้นี่ไงตอนนั้นน่ะมันมีคนพวกกันอะอยู่ในนี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ไม่ตอนจบตอนนั้นน่ะของ episode แรกที่เราสู้กับไอ้เหี้ยบอสนั่นน่ะแล้วมันเปิดประตูสีแดงอ่ะ
เราโดนเราตกลงมาข้างล่างอะเราตกลงมาข้างล่างอะ
มันไม่ได้แล้วต้องไปไง มีกุญแจปะ มีกุญแจปะ ไม่มีกุญแจเหรอไปไงอ่ะ
ไอ้โบไอ้โบ
มันมาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยวะ
มันมาแล้ว
เฮ้ย กูไอ้โบไอ้โบไอ้โบมึงได้ยินกูปะ
เหี้ยเหี้ยเช็ค
โบ
อะไรได้ยิน
กูถามจริงมึงดูเฮียอะไรอยู่วะเนี่ย
อะไร สเก็ตปี้แหกปาก
เช็คไม่ของดิเฮ้ยเหี้ยมันลมควันเราเหี้ยแล้ว
ก็
กดเช็ค
มันตด ตด
เออ
เหี้ยแล้วพันโหสแวม
เป็นโคตรสุดยอดเลย
พามากินข้าวเหรอเอี้ยวเอี้ยวใครจะแดกวะเนี่ย
อ๋อ
ง่อมง่อมง่อม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจานกูมีมือคนด้วยอะ
ไม่แล้วประเด็นคือไม่เท่าไหร่นะ
Escape while the orc is โอเคเราต้องหนีไปตอนมันกำลังแดก
ลุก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 
ไม่คือประเด็นคือมันมีกระดูกคนเลย
หนีเลยเหรอ
หมี
ก็กระโหลกไง
นี่
กระโหลก
มันแดกข้าวอยู่
แล้วไอ้ปืนมึงยังนั่งอยู่ตรงนั้นอยู่เลย AFK ไปแล้ว
การ เออโดดเข้าไป
กูอยู่ไหนน่ะ เชี่ยมันทางมันใหญ่เนี่ย
กันดำหน่อยกูก็ค่อยเรื่อง
นำเหี้ยอะไรมึงเล่นไปแล้วไม่เหรอ
เล่นแล้วแต่แบบไม่อยาก
เล่นแล้วแต่ว่าก็ลืมไปแล้วเหมือนกันว่าทางมันไปทางไหน
ก็ลืมไปแล้ว
นี่อะไรอ่ะกูเจอ
เจออะไร
อะไรอ่ะกูเจอทอส
อะไรวะอ๋อท็อตท็อตปะนี่ไง
อ๋อ อ๋อ
อะไรอ่ะ Stay out monster fire you heal fire you
เขาไปกันหมดแล้วปืน
มันต้องมี
เฮ้ยมารับก่อนดิ
มันต้องมีความลับเลยเว้ย
เดินมาที่เดิมอะที่เดิมตรงนั้นอะ
เฮ้ยหัวมิกกี้เมาส์ มันเป็น animatronic เหรอ มิกกี้เมาส์เป็นหุ่นยนต์เหรอเหมือนอ๋อเหมือนข้าเอ้ยนี่ไงนี่อะไรอ่ะ
อ๋อฟิล์มมารับมานานแล้ว
มันจะพูดเหรอ
เอาไฟจากไหนอะ
โอ้ย
เดินเข้าไปตรงนั้น
มิกกี้เมาส์
เดินเดินต่อไปข้างใน
อ๋อนี่ไง
เอ๊ะ
เอาก่อนดิ บอกให้รอ
เอาพวกมึงเคยเล่นแล้วมึงเคยเล่นแล้วไม่เหรอ
กัน
กูก็ไม่เคยเล่น
มันเล่นไม่จบเล่นไม่จบ
เร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ข้างหลังเป็นพี่เลยไปข้างหน้าดิ
ไม่ก็รอให้ปืนไม่เหรอ
เร็วๆไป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 
ขอเวลาแป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึงปรับเสียงแป๊บนึง
กูไม่กลัวอยู่แล้วว่าเยลิกิได้มันไม่ได้น่ากลัวเหี้ยมันแค่มา
ปรับเสียงแป๊บนึงปรับเสียงแป๊บนึง
โอ้
เดินต่อไปหน่อยดิมันมีอะไรบ้างวะเนี่ยจำไม่ได้
เชี่ยมันกว้างเนี่ย ไอ้เหี้ยขับเฮามีที่นี่ด้วยเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แย่แล้ว เฮ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยพวกคนรู้ไม่พูดเหี้ยเลยนะ
ก็ไม่พูดอย่างเรา
โคตรเหี้ยเลยเว้ย
spoil มัน spoil อ่ะเข้าใจปะ
spoil ที่ไหนอะไม่มี
เดินเข้าไปตรงนั้นด้วยเดินเข้าไปตรงนั้น
เหี้ยเลย
ทางนี้อ๋อนี่ไง
ทางไหนซ้ายหรือขวาขวา
เอ้ยพวกมึงไปหน่อยก็ได้ไหม
ไปขวาแล้วไป
ไปขวาไปขวา
อันนี้ไม่รู้นะเพราะว่ากูลืมไปแล้วว่าทางมันไปทางไหนกันแน่
He is not the real one นะเขาไม่ใช่ตัวจริงอะ
ก็แปลว่าไม่ใช่ทางนี้เหรอ
คือตัวปลอมเหรอ
อุ้ย พวกไอ้มึงเห็นป่ะพวกกัน
<laughs> เออเออกูเองมาพวกมึงเคยเล่นแล้วเลยพวกมึงเคยเล่นแล้วเดี๋ยวกูรับประสบการณ์เอง
ไป <laughs> ไปแล้ว
อาจจะเป็นไฟแดงนะ red light green light ไงไม่น่ากลัวหรอกกูว่าเห็นนะ
red light green light ทำไมต้อง red light green light ด้วย
ก็ตามมันแดงอะไอ้เหี้ยโอ้ยแม่
<laughs> Red light green light
อะไรเลย
ไอ้เหี้ยตัวไม่ติดกำแพงไปเลย
เร็วไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวไอ้เหี้ย
เร็วไม่น่ากลัวไงไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัว บอกแล้ว
ไปดิ ไม่น่ากลัวไม่น่าใครบอกไม่น่ากลัว
เฮ้ย
น่าจะทาง
มันภาคแรกมันยังไม่มี jump scare เลยไม่เหรอ
ก็ใช่ไงถึงบอกไง
พวกที่จำได้เกม
ภาคสองอย่างเยอะเลย
เอ episode 3มึงพวกมึงยังไม่เคยเล่นกันใช่ไหม
ไม่เคย
ใช่
โอเค
แล้วสองยังไม่จบเลยอะ
นี่มันที่ไหนวะเนี่ยที่ทีบอสเหรอ
โอ้
นินจาโกนินจาโก
นี่ไง จากโกมีจาโก
เออตัวเนี้ยแม่งตีตัวเนี้ยแม่งตีเลนิน
เลโก้นินจาโก
เลโก้สปินจิตสึ
ไออาจารย์อะ
Master of Spinjitzu Master of Spinjitzu ไง
กัน
กูจำชื่อไม่ได้
กัน
อะ
ข้างหน้าข้างหลังข้างหลังนั่นแหละมองตรงสปินจิสึนี่แหละ
อะไร
ต้องพูดก่อนปะ
เออมันต้องให้มันพูดก่อนอะ
ต้องกดของก่อน
เฮียไอเฮียมิกกี้เมาส์ไอเฮียตัวอะไรเนี่ย You can go in third person for the boss fight โอเคไหมไป Forgotten Land of the Deep ต้องทำอะไรเราต้อง ทำอะไรอ่ะ
มัน
กระโดด
ระวังระวัง
ตอนนี้ใน
แล้วมันจะมีให้ปลากลัวอยู่อะ
อุ้ย แล้วไปตีมานะ
เออ
อืม
เก็บแอนเทอร์แลกอะ เข้าซ้ายขวา
แหว
เออไปหลบใต้ปากมันเอ
เออ้เออ
ย เอ้ย
โอ้ยเฮียไม่โดนกูนะมันโดนได้ไงอ่ะเฮ้ย
นั่นนั่นเห็นป่ะเห็นป่ะ
เออ
ไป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  ไม่ต้องไปหมดก็ได้ เฮ้ยไม่ต้องไปหมดไม่ต้องไปหมดไม่ต้องไปหมดอุ้ย
ใครจะไปใครจะไปเขาไปนะ
รักษาชีวิตตัวเองไว้เอ้ย
เฮ้ยต้องหลบยังไงอ่ะหลบอ๋อ
หลบไงออกมาจากไอ้สีแดงอะ
ไปหนีไปเร็ว หนีไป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 
หนีไปโอเคโอเค ก็ระวังตายนะ
อ๋อเออชีวิตมันมี3ชีวิตใช่ไหม
ใช่
เป็นปืน
กระโดด
โอเคโอเค ทำไมกระโดดแล้วยังโดนอยู่อ่ะมันบั๊กเหรอ มันค้างหรือเฮียอะไรวะ
อย่าใกล้เกินไปก็แล้วกัน
กูขอว่าได้ป่ะหรือกูตามที่กูบอกนะ
ซ้ายขวา
เออ
เก็บ เก็บไอ้นี่ไว้เรื่อยๆเก็บเผื่ออะไรวะเผื่อตอนที่
<laughs>
ซ้ายขวาซ้ายขวา
สอง remaining life
ลองซ้ายขวา
นั้นใต้มาเลยได้เลยไม่ใช่เหรอ เอาไอ้พับตาย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
เออ
กูเดี๋ยวกูขอบ้างครับมันปลากลัวมันไม่ให้ปลากลัวทีวะ
เออซ้ายซ้ายซ้ายทางนี้
อืม
เอ้
ไปเลย
ยไปไปไปกูขอดิกูขอ
มึงเก็บชีวิตตัวเองเลยเหรอพวกกัน
ขอ
ไอ้กูไปมาดิ ไปมันลงไป อ้า
เป็นเพิ่งได้เก็บเลยแหละ
โอเคไม่ต้องตามเป็นภูนะให้ภูขึ้นไปตามจัดการเรื่องของมัน
อ่าละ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 
อีกประมาณ3 ครั้งปะ
โอ้ยไม่นะ
อีก3 ครั้งปะ
สามครั้งสามครั้ง
นี่เอ้ย มันเลเซอร์แล้ว
ไปดิ
อ๋อ
เออไม่ไม่ไม่
ไอ้นี่กระโดดยังไงอ่ะกระโดดยังไงอ่ะ อ๋อเอ้านี่ยังโดนอยู่เลย
มันต้องกะดีๆอ่ะ
อ๋อมึงก่อน กะไว้2 รอบอ่ะกะแล้วก็กะอีกอ่ะเข้าใจปะ
โคตรยาก
กะแล้วกะอีกเลยกูเข้าใจละ
ว่ากูจะ
เขาเข้าใจว่าเขาไม่เข้าใจ
เนี่ยอยู่
hitbox มันแปลกๆอ่ะ hitbox มัน
เฮ้ยไม่มืดอย่างงี้
เข้าใจว่าเขาไม่เข้าใจไงก็บอกแล้วอะ
ไม่ เข้าใจว่าไม่
เข้าใจว่าไม่เข้าใจ
ฝั่งขวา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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไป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 
เอาไปเลยไปเลยเขาอยู่ใช่
ไอ้
ไอ้ปูเรื่องมันเหลือน้อยนะ
ไม่เป็นไรแล้ว
เนี่ยกะแล้วกะอีกกะแล้วอุ๊บเนี่ยนะปืนเอา
มันก็ยังโดนอยู่ดีอาการ
เนี่ยโดน ไอ้นี่ไงไม่โดนแล้วไม่โดนแล้วไม่โดนแล้ว
อย่าแล้ว
พูดไปเลย
เฮ้ย
ไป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 
เอาหน่อย
อ้าวปืนไปดิ
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเร็ว
หน่อยปืน
เออกดอยู่นี่ไง
ปืนไปหน่อย
กดอยู่
เจ็ด หกเอ้ย ตูม
เอ้ย
อ้าว เหี้ย
เหี้ยกันฝุ่นทั้งคู่เลย
คือบูเห็นเมื่อกี้ป่ะ
ออกรู้แล้ว
อ้าวปืน
ไม่ได้ยินเสียงบูเลย
คือพว
เพิ่งเห็นต่อหน้าต่อตาเลยพอมาปั๊บปุ๊บโดนมือ
กมึงมาพลาดพวกมึงมาพลาด
เออ
ฮะดีปะ
ตรงนี้ใช่ไหมพอดึงหลังเกมเลยชีวิตไม่นานใช่ไหม
คือเมื่อกี้นี้ไม่เคยปืนมันวาร์ปมาเว้ยแล้วมันโดนมือฟาดเลย
เลือดปืน ไม่หาย
อืม
ทำไมเลือดปืนมัน
ไม่แม่หลังเกมอ้าว
เอ้ย
มันหลบมันยังไม่โดนกูเลย
มึงเหลือหนึ่งชีวิตแล้วแม่นะพวกกัน
งั้นแต่เขาไม่
เออมันยังไม่โดนกูเลยอะไรวะ
หลบหลบหลบปากกดแบบ
ปืนมันปากลัวเก่งว่ะ
อ่า
เฮ้ย
ไม่กล้าพูดเลย
ปากลัวเก่งกับแม่งตกไปต่อหน้าต่อตากูเลย
เอา
รอแป๊บ รอโอ้ยมึงจะมากดอี
<laughs> ให้กูบ้างดิเอากดไม่ได้อ่ะ
เอา
ค้าง
เหี้ย
ไอดี
ค้างเร็ว
เร็ว
ไอ้กูอย่าบังดิอย่าไม่ชนทำไม
เร็ว
อ่า เลือดเหลือน้อยแล้วเนี่ย
อ้าวผู้กันลงไปแล้ว
ไปได้
ครั้งเดียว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  ครั้งเดียวแล้ว
สอง
จบแล้ว
มันใกล้ตายแล้วดูจากสภาพ
เหลือเลือดกันเท่าไหร่อ่ะเกิดชีวิตเดียวนะ แล้วหลังเกมมันยากใช่ไหม
กูเหลือเท่าไหร่วะ
หลังเกม
ใช
ไม่น่าพวก
ไม่รู้เหมือนกัน
่
ไอ้เหี้ย
ไม่สปอย
ไม่ spoil ทั้งสิ้น
อันเนี้ยยากสุดแล้ว
เนี่ยไอ้เหี้ย
ฮึบ
เนี่ยมันโดนได้ยังไงวะกูบอกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันกระจอก
เอ้ย เหลือหนึ่งชีวิต
โอเค
เอาออกดิยาย
อันนี้ทำไมเริ่มเห็นมุมมองเยอะขึ้นนะเห็นปะ อ๋อสงสัย เร็วเร็วจะตายแล้วเร็ว
มาแล้ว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 
เคพวกกันทำเลย อุ้ย
เร็ว
งั้นเก็บต่อไปก่อนเก็บต่อไป
ลงมาลงมาลงมา
อ่า
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่าโอเค
อุ้ยเชี่ยแล้ว ตายคือตายนี่
เดี๋ยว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 
ไม่เลือดหนูขีด
ครั้งเดียวอีกครั้งเดียวเอาเอ้ยเอ้ย
ดูขีด
อ๋อนี่ตายแล้ว
โอ้โอ้ ตายแล้ว
คนที่แบบชีวิตรอดที่สุดเลย
ว่างั้นว่างั้น but I'm not done yet.
ฮะหมายความว่าไง เอ้ากูพิมพ์ easy ไปแล้ว อะไรทำอะไรกัน เอ้า
เช็ค
เช็ค
เอาแล้วมันที่อะไรอ่ะ
เช็ค
ไม่ได้มันไม่มีซับอ่ะไม่งั้นต้องฟังพูดอ่ะ
ก็ฟังดิ
พวกมึงเงียบเลย เข้ามาเถอะไอ้เหี้ย
ช่วยชีวิตเราแล้ว
ถ้าเราฟังเสียงดังแบบเสียงเอฟเฟกต์มันดังตาม
ถ้ามันมีเลือดก็ดีนะ
เอาเชฟเป็นคนดีเหรอ
ก็ใช่ไงมันแค่เงา
เอ้านั่นไหนไหนตอนออกมาให้เงาเหรอ
มันไม่มีเลือด เออ
โอ้ไม่กูอยู่เช็คได้ไหมไม่ไปละไอ้เหี้ย เช็คเพื่อรักมันอยู่กับนายเอง
ไอ้ดูป้ายมันเขียนว่า exit ด้วยนะ
เหมือนบ้านผีสิงอ่ะเหี้ย
นะ เมื่อกี้เอ้ยเราดูตรงที่บ่าเช็คเมื่อกี้ดิโอ
โอ้ Pattern Backyard เชี่ยตาอะไรวะน่ะ
้
พูโต้กันพูโต้
อิ้ว Take your kids watch out for the eye if it fire you คือไงเราอ๋อห้ามตัวสีแดงฮะ
ระวังอย่าโดน ตา
เออต้องห้ามโดนสีแดงนั่นแหละเห็นปะ
เฮ้ยกูค้างก่อนนะ วิ่งได้ปะวิ่งได้ปะไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ เฮ้ยมันกลัวเลยหูมันเลยมันนี่หรอก
เอาเรื่อง
ไปเอาของ
เราต้องไปตรงไหนอ่ะอุ้ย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 
เอ้ย เอ้ย
เชี่ย
มึงกู อีกครั้งหนึ่งกูตายนะ เนี่ยเว้ย กูต้องไปเซเว่นเพื่อเติม Robux แล้วเว้ยเฮียอีกครั้งหนึ่ง
ยอมจ่ายตังค์เพื่อเล่นเกมเฮี้ยนี่เลยนะ <laughs> น่าตลกดีว่ะ
ไอ้เหี้ย ต้องเป็นคนยังไงวะเสียตังค์ซื้อเติม Robux เฮีย
ไปเอาเคียวก่อนไปเอาเคียวในนั่นน่ะในถ้ำ
อ๋อนี่กูได้เป็นไม้กระบองอ่ะ
ไม่เคียวในโรงถ้ำอ่ะมาดิ
เนี่ยกูได้แล้วอยู่ในมือกูอ่ะ
เอ๊ะเคียวเนี่ย
แล้วไม้ก็บองกันมาจากไหนกันวะอ๋อนี่ไง
เขาเรียกคลาดไอ้เหี้ย เขาเรียกคลาดนี่วู้คลาดทำอะไรวะ
<laughs> มันคือซ่อมไม่ใช่เหรอ
เคียวเขาบอกเคียว
มันเป็นคลาดไอ้ปืนอย่าเถียงกู
มันเป็นซ่อมไม่ต้องเถียงกันมันคือซ่อมโอเคปะ
ไม่มันไม่ใช่ส้มส้มมันมีขามันนี่คลาด
เออมันคือค้อน เออช่างเถอะมันคืออาวุธอะ
โอเค
<laughs>
ต้องไปเอากัดว่ะไม่งั้นกูแพ้นะกูต้องไปเอาไอ้กระเป๋าอ่ะกระเป๋าเพิ่มนั่นแหละเพิ่มเลือดอ่ะ
มันกดอะไรวะ
เอากด
เอามา
กด F
F กด F
เอามาแล้ว
นี่
ดี
แล้วเรามาทำเหี้ยตรงนี้เราหนีมาจากเช็คแล้วไม่เหรอ ทำไมเข้าทำไมอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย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 
ยังจะช่วยมิกกี้เมาส์อีกเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เก่งเหรอไอสัตว์เก่งเหรอไอ้เหี้ย
นี่ได้200กัน
เชนซอเหรออุ้ย ได้ปะได้เชนซอปะ
กัส
missing a part ว่ะ
เอ้ยมันมีอีกมีอีก
นี่เท่เหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยมีตัวตรงพื้นตัวตรงพื้นตัวตรงพื้น
เห็นแล้วตีอยู่นี่ไง
ไอ้กูจะตายแล้วไม่ได้แล้ว
เอากัดเอากัดเอากัดพี่เอากัด
กัด
The artist work ไหนไหนกันเหรอ
ฮิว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 
ขอฮิวขอฮิวขอฮิว
นู่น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 
โอ้โอ้
อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด
จะตายแล้ว อัพ
เกรดเลือดกันหมด
เลย
อัปเกรดเลือดอย่างเดียวเลยตอนนี้
กูอัพเลือดเลยเว้ยอัพเลือดเลย100กัด อ๋ออีนับอ่ะ ไปละไปละโอเค อ๋อ ไปใน vending machine เหรอเฮียแม่งเจอ Robux นะฮะ นี่คอม ไอ้เหี้ยอันไหนพวกมึงรู้ก็บอกกันดีเดี๋ยวมันนานไปเข้าใจเปล่า
อุ้ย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 มันออกมาอีกแล้ว
มันจะนานไปเว้ย
จิ้ม
เอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้แย่แล้ว โอ้ยตัวเชี่ยวะ
เอ้ยทะลุประตู
<laughs> ตัวเชี่ยวะ แย่แล้ว
พูดมากไอ้ที่พูดมากฟันแม่ง
แทงด้วย
เดี๋ยวมันจะเดินมันจะเดินได้ไปพวกกันไอ้พวกเนี้ย
ระวังด้วย
จริงวะ
เออ
ใช่เป็นได้
จะเดินได้ไม่เดินมาหามึงเลยอะ
แล้วเสียงคนพากย์มันก็เป็นเสียงไอ้นั่นไอ้ Are You Winning Sun น่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วดูมันเอา
มาแล้วนะ
เมื่อกี้มันจะเริ่มเลย
มาแล้วมาแล้ว
นู่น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 
โอ้ยแม่งเฮ้ย
โครงกระดูก
เชี่ย เป็นไงกับกูวะ
นี่
อ่ะแล้วเอา chainsaw จากไหนอะผม
นะก็เอาจากไอ้นี่ไง
มันเก็บได้คนเดียวอ่ะมันเก็บได้คนเดียวแน่เลยคนอื่นเก็บไม่ได้โอ้
อ่า
แล้วไอ้บอสอะมีบอสวะมันจะมีบอส
จะหมดแล้วนะ
นี่ไงได้ยินปะ
Until we meet again
ไอ้ปืนมันเก็บอันนี้ดิไอ้ใครไม่ใครใครใครมีเลื่อยอะมันมีอันนี้อยู่อะน้ำมันอะ
ให้เรื่อยเหรอ
ใช้เอาไปใช้กับเลื่อยอะ
น้ำมันกูเก็บไปแล้ว
อ๋อเก็บน้ำมัน นี่ไงไปได้แล้วไปได้แล้วอ๋อมีตรงนี้ด้วยเหรอนี่คืออะไรอะดาบ
ดาบ Excalibur
คอมพิวเตอร์พูดได้อีกแล้ว
กูอยากได้เลือดอ่ะ
โอเคปะมันโอ้โหไปด้านนี้กัน ไม่มี
มันยังเปิดไม่ได้ต้องรอมันพูดจบก่อน
พูดจบอ่ะ พูดมากสัตว์พูดมาก
ฟาด เอ้ยไม่มันสีแดงเลย
พูด
ซ่อม vs คอมพิวเตอร์
กูขอเลือดก่อนดีกว่า เลือดกูเหลือน้อยละ
อ๋อมาให้เราไปหากุญแจเหรอ
หากุญแจ
เอาที่ขีดได้ไฟเดอะคีดูเฮานะ
อ๋อไอ้มันจะมีบ้านอีก
เจอละ
เฮา
หลังหนึ่งข้างนอกอะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยกูใกล้ตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปเอา
ตำรวจ ยอดชายตำรวจแขนขวาไอ้เหี้ย ไอ้ตัวปลอมไอ้สัตว์
เออมันยอด
นี่
ขอเลือด
นี่
ขอกัดก่อน
กัด
เลือด
กลับไปอัพไหมกลับไปอัพกันปะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หรือว่า ข้างหน้า
เขามีตั้ง795
โอ้
ผมมีเยอะเกินไปแล้ว
น่าเข้าเลย
โอ้เช็คไม่นะ
อะไรวะ
กูได้เอาเช็คตายอ่ะ
Go to the house outside
เช็คประตูล็อกอ่ะ
ต้องย้อนกลับไปทางเดิมอะ
ต้องข้างนอกอ่ะ เชี่ยตายแล้วเว้ย
ขอเลือดก่อน
อัปเกรดการ์ดก่อนอัปเกรดก่อน
ตอนเนี้ย อุ้ย
อุ้ยตัวอะไรกัน
ลืม
เหลือตัวหนึ่งเหรอวะ
เดี๋ยวขออัปเกรดอันนี้ก่อนอย่าเพิ่งหยิบนะกูขอก่อนนะ
อัปเกรด
ต้องกดให้ทุกคน
กดเลยทุกคน
เหลือทุกคน มาเก็บได้แค่3รอบใช่ไหม
อืม
ได้แค่3ช่องแล้วเต็มหลอดแล้วก็รอให้มันหายไปก่อน
เอ๊ะเต็มละ
โอเคไปอันนี้คือตายก็ตายได้3ครั้งนะครับ
ไม่น่าจะมัน
เกี่ยวอะไร
ก็
น่าจะรวม
อ๋อก็มาอัพเกรดฮิวไม่เหรอ ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้แต่อย่าตายดีกว่านะ
อืม ไม่แนะนำให้ตาย
เราก็กลับไป
มันบอกว่า เหมือนกับว่าลด
เราต้องไปบ้านข้างนอก
ไปข้างนอก
เลือด
นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ อ๋อมันโผล่นี่ปะ
ว่าเอาประกันเข้ามาเอา chainsaw ก่อน เชนซอเอาได้แล้วเออ
ใช่เหรอ
มันหยิบได้ทุกคนปะ
ไม่เอาไปเอา
ได้ทุกคนได้ทุกคน
ตอนแรกยังเอาไม่ได้
มันห้อยอยู่อะ
แป๊บนึงนะ แป๊บนึง
นี่ไง
ไม่เราบอกกูมัน แป๊บนึงนะแป๊บนึง
Roblox has stop working
เชื่อมันเชื่อวะ
นอนดูเหมือนนอนเรียนเลย นอนดูเหมือนนอนเรียนเลย
โอเค ถ้าเกิดมาแล้วให้รออยู่นะ
มันอยู่ข้างในอะข้างหลังกูอะ มันแขวนอยู่อะ
อ่าฮะ โอเคได้ละได้ละได้ละ
เอียงวะเนี่ยกระโดดต่อแล้ว
นี่ไปรอ
เลือด
<laughs> พวกการเจอเขาเหรอเดี๋ยวเขาเจอ
อยู่ไหน
เดี๋ยวเขา
เฮ้ยกูเห็นปืนด้วยนะ
เดี๋ยวละมันขึ้นไปไหนวะ
เออว่ะได้ยินเสียงกูใช่ปะ
โอ้
ประกันมา
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินได้ยินได้
บ้านมาที่บ้าน
บ้าน ไอ้เหี้ยไฟแดงแย่แล้ว
ไปบ้านไปบ้าน ไม่มันมีคนส่งพิซซ่า
โอ้โหเหี้ยไม่มีกระดูกเชี่ยตรงนี้ด้วย
ไปพวกการคนส่งพิซซ่าไปหาเร็วคนส่งพิซซ่า
ทำไมพวกมึงไม่เข้าทำไมพวกมึงไม่เข้า
มาส่งพิซซ่า
เข้าเนี่ยเข้ากับทุกคนเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยหนูไม่หนูตรงนั้นได้ไงอ่ะ เฮ้ย
ก็เข้าไปดิคนส่งพิซซ่า
มันพูดอะไรอ่ะ
มันไม่ได้พูดอะไร เข้าไปดิ
ไว้ใจอ่ะ
<laughs> มีคำพี่
โอ้ ไม่ว่า
โอ้โห
ไมเบสบอล
นี่ ไมเบบอลโอ้ย
<laughs> กัส
แล้วมันไปทางไหนวะ
โอเค
มันอยู่แถวๆเนี้ย
ทางนี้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 มันเป็นทางนี้
ทางนี้ปะนี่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 เอ้ายังไม่มี
ทางนี้ต้องดูก่อนนะ
แล้วกูเปิดเสียง Roblox 2 ขีดเลยฮะแม่งดังมาก
ต้องรอดู
มันพูดอะไรอ่ะ
ต้องเอาอะไรบางอย่างอะ
ได้ยินปะ
ต้องรอ
ต้องพูดให้จบก่อน
I'm away watching the artist เว้ย
หยิบกัดได้ด้วย
เหมือนว่าคนที่เป็นบ้าแต่เป็น artist นะเว้ยเป็นคนทำมิกกี้เมาส์อ่ะว่า
รอดูก่อนเผื่อประตูไอ้นี่เลือด ตู้เย็นอ่ะ
กูว่า
<laughs> ติด
นั่น
ชัวร์
ตู้เย็น
นั่นนั่น
นี่ไงนะ
นี่ไงเนี่ย
โอ้ โอ้
วาร์ป
อย่าลืมว่านี่คือมิกกี้เมาส์ขับเฮาแล้วมันไปขี่ได้ไงโอ้ที่แหลกว่ะ
ฮิดเด้นแลบ
เฮ้ย
เชี่ย
หายละกูรู้เลย
I just wanted waffle อยากเดี๋ยว
ไม่มันเขียนว่าวาเฟลลัสวาฟิลัส
ไม่
วาเฟียเฟลลัส
อย่าอ่านนะ เอามันมืดอ่ะเฮ้ย
วาเฟลัส
ไปไงอ่ะ
Wait a minute
ลองพูดเหรอ
อืม
อ่ะฮะ
It's all my fault.
โอ้
มันเป็นความผิดของฉัน ฉันแค่ต้องการวอฟเฟิล
นั่นไงวัฟเฟิลมาแล้ว
เออว่ะ เฮ้ย
Ant-Man เหมือนกัน Ant-Man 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 Ant-Man
อะไร อ่ะ มึงเข้ามาดิแอน
เลื่อย
อืม
กดค้างนะเรื่อยกดค้าง
เฮ้ย
แต่มันตายยากมากเลย
ตามมาทางนี้ตามมาทางนี้ตามมาทางนี้ด่วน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 
นี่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 อันนี้อันนี้
กูใช้ไม่เป็นอ่ะอ๋อเป็นละเป็นละ
ทางนี้
เดี๋ยวนะ
เป็นละ
แล้วก็
ปิดปิด
บิดบิดเออ
ใช่มี แลบเพี้ยเนี่ย
นี่ไซเดอร์แมน
โอ้โหแดกยาก่อนไหมแดกยาแดกยาก่อนแดกยา
นี่ยาก่อนนี่ไงนี่ไงตรงเนี้ย
ไหนอยู่ไหน
เฮ้ย
ขอหน่อยขอหน่อย
เฮ้ยนี่ไงจำได้บอกจากภาคที่แล้วอ่ะไอ้ที่เด็กอ่ะเด็กมันกลายเป็นไซเดอร์แมน
ฮะเด็กเด็กผู้หญิงอะนะ
เออเนี่ยดูดิ
ไม่
โอ้
เอ้ยเออว่ะ
เอ้ย
ใช่เหรอวะปืน
ได้ดูดิดอกกุหลาบภาคที่แล้วแล้วก็ หมี
เออ นี่มันทดลองกับเด็กก่อน
หนี
พี่อ่านดิอ่านดิ Today Bob did nothing he seemed
ถือ torch ดิ
แปลดิ
กดหนึ่งดิ
ดิ
ไปเดี๋ยวขออ่านได้ปะขออ่านได้ปะ
ไอ ปืน ถือได้กดหนึ่งกด torch ดิ torch ดิ
กดอะไรวะ
ไอ้เท่าเราไปดิ
หนึ่งอะ
อย่างไร
หนึ่งอะกดหนึ่ง
อ๋อ
โอ้ โอ้
เขาบอกว่าอะไรพ่อไง
โอ้เหมือนว่าวันนี้
เดี๋ยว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 
บ๊อบก็ยังไม่ได้ทำ
มึงทำอะไรอยู่คนเดียว
อารมณ์เหมือนว่าสุดท้ายแล้วแบบว่าเหมือนแบบเขาเรียกว่ามันไม่เชื่องอ่ะก็เลยขังแล้วก็อยู่ในกรงแล้วก็ ปิดด้วยกระจกกัน อันตราย
สรุปว่าผู้หญิงคนนั้นมันเป็นไอ้นี่เหรอเป็น
ที่อ่ะ มันโดนทดลองเว้ย ไอ้เหี้ยขับเฮาไอ้เหี้ยกูว่าดีที่ตอนเด็กกูไม่ดูเยอะไอ้เหี้ย
ว่า
ตอนเด็กกูไปดูแต่อย่างอื่นเนี่ยกูไปดูเชี่ยปัญญาอ่อนไปหมดเลย โอ้ย โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยเจ็บเหรอ
มา
เฮ้ยหมาหมาหมาพวกกัน
โอ้ยแม่มึงสัตว์หมาเหี้ย เหี้ยเหมือนเปปเปอโรนี่เลยอะ เชื่อมันน่า เชื่อมันทำมาทดลองอะไรวะ
กูขอไปเอาไอ้นี่ก่อน
เชื่อมันเป็นเรื่องจริงที่มันน่ากลัวเลยแบบ
ไปเอากูไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่ง ยาก่อน
ไปไป
โอเคเพื่อนไป ไอ้ยรอพูดรอพูด
เฮ้ยรอก่อนดิ
ไปเอาเขาไปเอาด้วย
เชื่อปืนมันไม่เก่งแจ๋วเจ๋งแจ๋วสุดชิงกระดิ่งโจเลยนะ ไม่โอเคเลยเว้ยเฮีย
นี่ยาอยู่นี่พวกมึงจะไปไหนกันเนี่ย
อ้าว
ไหนอ่ะ
กู
นี่ไง
เลือดพอได้ป่าวะ
ขอนะขอทั้งหมดเลยขอทั้งหมดเลย
เอาไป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 โอเคไป
โอเค
โอเค ต่อจากนี้แหละใช่ไหมต่อจากนี้
เราน่าได้
อ๋อไอ ไอไม่พูดแล้วกัน
มันต้องมีเชี่ยแน่เลยฮะพวกมึงเชื่อ
ต่อ
นี่ horror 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 ไง
ใจไม่ได้
horror elevator
เอ้ยเอ้ยมันปิดแล้วอ๋อ
เอ้า เอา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 
โอ้ยมาไปแล้วมา
อ๋อมันมาหมดเลย
ต่อจากนี้เลย
ลงลิฟต์มันต้องมีเชี่ยโผล่อะไรไหมข้างบนลิฟต์เหรอ
ไม่มี
ไม่งั้นก็แบบดึงประตูลิฟต์ออกมาเลยอะแต่ต้องมีแหละ
นี่
ไม่มี
กูเตรียมใจไว้แล้ว
ไม่มี เจอดิ
ไม่มี
เห็นปะ
ประมาณไม่มี
อัปเกรดอัปเกรด
ไปหยิบของก่อน
กูอัพกูไม่อัพ chainsaw นะมันต้องใช้น่ะ
มึงอัพเลือดก่อนเลย
ไอ้เหี้ยกัดกูเหลือเท่าไหร่วะดูไงวะ
จะเปิดยังจะเปิดยังทุกคน
อ๋อ 15
เปิดประตูเลยนะ
หมดจะหมดเกลี้ยงอ่ะ
ไป
ไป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 
ไปเลย
About time.
เฮ้ย
I've been waiting for you for
อ้าว
นี่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์
some time now. Ever since your school announced
อัลเบิร์ตไอน์สเตน
You see, I've been watching you,
เชี่ยมัน
studying you.
ทำอะไรวะไม่ได้ฟังพูดทำไม
It seems to me that you're the chosen one.
มันเป็นเจ้าของแบบที่นี่ชัวร์ ว่า
The only way of stopping
มีของอยู่ในนั้นแหละโดยสภาพแล้ว
เราต้องไปเอาเหรอ
box. A box
ชัวร์แหละมันแบบพอร์ตเดิมมามีตัว
perfect
ประหลาดหลุดแล้วมันไปเอาไม่ได้แล้วให้เราไปเอาแล้วเราก็ได้เจอ
things to
<laughs> ไม่ได้เจอของไงเจอตัวประหลาดอะไรเงี้ยกูเดาเลย
The only way of getting it back is through
ไม่พูดแล้วกันนะไม่พูดไม่พูด
อืม
the teleporting process will kill me before Ricky does. However, you being a kid, I can increase your odds of surviving by teleporting. Ricky is hunting kids to feed off of their souls,
พูดมากเดี๋ยวก็ตาย
so when he sees you coming,
เออพูดมากอย่างวะไอ้เหี้ย
he'll kill you. I know you must have a lot of questions.
ให้ไปเถอะ ขอร้อง อุ้ยเชี่ย เอาไปไรอ่ะ
อ๋อ อัศวินอมตะ
อ้าว
เอาล่ะ
ไม่ใช่ตามมาตั้งแต่ episode ที่แล้วเหรอ
มึงต้องสู้กับไอ้บ้านี่ที่เลือดมันเยอะมาก
ระวังนะพวกกัน
ไหนพูดอยู่ไหนอ่ะอ๋อ
อยู่
มึงดูเลือดดิเลือดมันคือด้านบนอะ
ไอ้เชี่ยเนี่ย โอ้ย ไปจะเลือกมาไหลเป็นน้ำไปนะเลือกมาไหลเป็นน้ำเลย
ก็ขอทำอยู่เนี่ย
ก็ช่วยกันทำเนี่ย
ฟังอีโอเจ็บเลย
เฮ้ยเราแค่หลบเป็น
เฮ้ย
มันหมดน้ำมันหมด
pattern เว้ย หลบเป็น pattern เว้ยหลบเป็น pattern พอ
โบโบ
เอาฟาดแล้วก็ฟาดมันดิ
อืม
เอ้ยมีให้กระโดดด้วยเหรอ เชี่ยละ
ลงด้วย
มึงเอาคลาดแทงดิคลาดแทงมันเอาคลาดแทงมันไกลมันไกลมันไกล
เยี่ยว ไหนวะ อ๋อมันมีให้เก็บฮิว
ไป
มันตีไกลเอาคลาดแทงมันตีไกล
โอ้ยมัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเชี่ย
นินจา
เชี่ยมันอัศวินจริงวะเนี่ย
เดี๋ยวพวกมึง
อัศวินอมตะ
ไอ้โฟยเก็บไอ้นั่นนี่ โฟยเอาอะ
ฮะ ไม่เดี๋ยวกูใช้ตอนท้าย
เดี๋ยวขอแล้วกันนะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน มีน้ำมันปะ
เฮ้ย
โอ้ยเชี่ย
มีน้ำมันแถวนี้เปล่า
เก่งเหรอเชี่ย
ไม่มีน้ำมันก็แทงเลยแล้วกัน
เอ้ย
โอ้ย
อุ้ยเอ้ยระวัง
โอ้เกินไปคนเรา
เท่เหรอเชี่ยเท่เหรอนี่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 
นี่นี่นี่เคียวเคียว
รีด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  รีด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 ตาย
นี่นี่ทำได้แค่นี้เองเหรอ
นี่ไอ้เชี่ยไม่เห็นเก่งเลย โอ้
But I'm not done yet.
เอี้ยว
I'm not done yet.
เฟสสองเหรอ
ใช่
เชี่ย เฮ้ยเชี่ยมันหมุนเป็นการเลย
โห
เอ้ยเขาไปเก็บฮิวเขา
มึง
โอ้
ไปเก็บฮิว
ระวังระวังระวัง
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
เก็บฮิวไปเก็บฮิว
คิวตรงไหนอ๋อ
เฮ้ยมันหลุดมาจากเลโก้นินจาโกชัวร์เลยเหี้ยอย่างเงี้ย
กูบอกแล้วไง
เฮ้ยเราจะสู้ยังไงอะเฮ้ย
Master of Spinjitzu
หาย
มองไม่เห็น
ใช่หลักการของมันไง
มองไม่เห็นอะมันมืด
โอ้ เกินเกินเกินคนเราคนเราคนเรา
หายหาย
ไอ้กูตายชัวร์กูตายชัวร์กูตายชัวร์เลย
จะเหลือเหรอ โอ้ดูมัน
เก็บเพียวเก็บเพียว
ขึ้นไฟแดงนะมันให้เรากระโดดแล้วนะ
เก็บฮิวดิเก็บฮิวเก็บฮิว
อยู่ไหนเนี่ย
ฮิวอยู่ไหนมีฮิวด้วยเหรอ
เฮ้ยมันก็ครึ่งหลอดแล้วนะ แต่เราก็ <laughs> เฮียดูเลือดแต่ละคนโคตรน่ารักเลย
โอ้ ย
ไปแล้วหนึ่งโอ้
เขาตีท็อป
ตาย
เอ้ยสุดชีวิตสุดท้ายแล้ว
ไปทำให้ดีที่สุดเว้ย ทำให้ดีที่สุดเพื่อนโอ้ย
เดี๋ยว
อยู่ไหนวะมองไม่เห็น
ชีวิตสุดท้าย
ทำให้ดีที่สุดเลยเราทำได้เว้ยโอ้ยคิดเจ็บ เฮ้ยเหรอมึงเนี่ย
เอ้ยไม่มีน้ำมันเหลือแล้ว
ตีเอามาไม่บอกตีมันบอกตีตีตีรัวเอามาไม่ตีไม่บอก
ตี
กระโดดตีกระโดดตีกระโดดตี
ตีรัวมาก คุยเลย
จะได้หลบด้วย
คุยคุยเลยฮะเฮ้ย เหี้ย
อ้าว
เฮ้ยไปไหนวะ
ไม่มา teleport
กระโดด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 
กระโดดตีโดดตี
โอ้ย
ไหนไหนเรา
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โอ้ย
นี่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 
ก็ ไอ้เหี้ย
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วนิดเดียวนิดเดียว
เหลือชีวิตเดียวแล้ว
เออ
เอ้ย
โอ้
I will admit it, you defeated me.
เฮ้ยเราอาจจะได้ดาบนะ
You rightfully deserve to find Mickey. Then again, I'm not a fair play.
อ๋อเนี่ย you finally deserve to find the Mickey เว้ย
If I can't have Mickey, no one can.
โอเค เว้ยโอ้
See you soon, fellow classmate.
เจอกันเพื่อน
โอ้โห
อ๋อมันแบบ
เขาบอก classmate อะ
เป็น
เพื่อนร่วมชั้น
เป็นเหมือนคนเขาเรียกว่าไงอะปกป้องแบบดูว่าแบบสมควรจะช่วยเหลือมิกกี้ไหมเว้ยโอ้
ไอ้นี่อีกแล้ว
เอ้ย
อะไรอะ
โดเรมอน
ฮอนเหรอส่งฮอนคูไปนะ
ต่อจากเนี้ยแหละ
โอ้โหไหนอะ
โอ้
นี่
จะคอรับเต้น
อ๋ออันนี้
ไอ้เหี้ยไม่แต่เฮ้ยเลือดเราหมดเกลี้ยงแล้วนะทำไงอะ
เอ้ยมีรูด้วยเดี๋ยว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 
ชีวิตสุด
อ้าว
อ้าว
อะไรพวก
เมื่อกี้กูล่วง
อ๋อไอ้ครับกูเห็นตรงนั้นปะ
ฮะ
เราไม่
เห็นบล็อกตรงนั้นไหม
มีเลือดแล้วอ่ะ
เอ้ยนี่เคอรี่นี่เจ้าหมาน้อย
ยังไปยิน
เอ้ยเคเลตไอ้เหี้ย เรา
อะไร
เฮ้ย
ไม่มี
วะปืน
ไม่
เลือดแล้ว
เมื่อกี้อะไรนะ
ครับ
เนี่ยบล็อกเนี่ย
บล็อกไม่ครับ
มาเออใช่มาใหม่ครับเออเคย
กี่เคได้ปะกี่เคได้ปะ
ก็เดินเข้าไปในปราสาทนี้นะดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น
เอา ดูเทียส นี่รถอะไรเหรอคุณนะข้าง
กูอยาก เฮ้ยตัวนี้ลงได้ปะ
โอเค
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ลงจริงเหรอพวกกัน
ไม่ได้
กูจะเข้าไปในปราสาทแล้วนะ
กูอยากได้ชีวิตอ่ะ
โอ้ย
ครับ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรวะน่ะ ไม่รู้กูยังเล่นไม่ถึงเลยตรงนี้
อะไรไม่รู้เหมือนกันไม่ได้เล่น
เอาดีๆจริงปะเนี่ย
กูยังเล่นไม่ถึงเลยใช่ไอ้ภูมันมาคนเดียว
ก็กูตาย ก็กูตายกับก็กูตายตรงนั้นมาแล้วอ่ะ
คือ ล่าสุดอะกูอะอยู่แค่หน้าปราสาทเท่านั้นเองที่เหลือ
อ้าว
ไม่มีใครรู้แล้วเว้ยต่อ
ยัง
ไม่มีใครเล่น
ไปอะ
ไม่มีใครเคยเล่นเลยเหรอตรงนี้
คือทุกคนอะตายด่านนั้นหมดเลยพวกกัน
ไม่มี
ไม่มี
โอ้ยข้างหน้านี่มีอันนี้ด้วยเหรอไม่ใช่อ๋อไม่ใช่
ทำไมมันเป็นพื้นดำวะ
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะมัน
อุ้ย
โอ๊ย ending award จบแล้วนี่จบแล้ว
เอ้า จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
เออ
อ๋อ
เอ้ยจบแล้ว
แล้ว
เนี่ย
ไป chapter 3ได้เลย
โอ้หลุดเลยโอ้ก็ไม่เท่าไหร่อะครับก็ไม่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ <laughs> บุกกันแม่ง